สบายดีใช่ไหม
สบายดี
สบายดี ทักทายสบายดีพี่น้องทาง YouTube เฮาเนาะ
สบายดีเด้อ แต่แม่เป็นเลย
ใช่แม่กับเมื่อยเนี่ยเห็นงานคนเดียวเนาะ หลายคนอยู่แต่คนงานนะนะคนเดียว ขายดีเนาะ
ไป
มาตัว นี่มืดหมอเลยทุกคนบางทีนี่ เจ้าเติมจะเถื่อมานี่
ไม่น่ามีเลย
แม่แม่
สองหม้อ
แม่แม่
สองหม้อ
เจ้าเติมจะเถื่อนะสอง โอ้สองหมอสองเถื่อผม มาป่า ลุยไปลุยป่ากันที่ยิ้มไม่เลย ป้าเหนื่อยไหมป้า ป้าบอกกูไม่พูดด้วยกับมึงหรอก <laughs> เหนื่อยทั้งวัน เออถ้าจะเก็บโต๊ะเดี๋ยวว่ายองจะไปเก็บโต๊ะ อันนี้ให้จะตั้งกล้องไว้นี่ได้ป่ะเนี่ย อ๋อมีสมม่วงน้ำบ่นี่ บ่ยองจะไปเก็บโต๊ะบ่ยองขอตั้งกล้องไว้นี่ นี่สบายดีสบายดีเด้อทุกคนสวัสดีเด้อ วันนี้เข้ามาพอกับสองบ่ยองมาให้ไลคือเก่าวันนี้ทุกคน วันนี้เข้ามาเก็บหลังก๋วยเตี๋ยวซอยช่างแหม่มเนาะวันนี้เนาะทำงานคือเก่ากันแหละทุกคนเอ้ย กินสมล่องบน รอบเด้อ อืม ก็แถบแถบเนี่ย อืมแกน้ำปลา มะม่วงเมื่อไรเลย อืม อืม แซ่บ เบิ่งซ่อมแหม่มนะทุกคน บ่ยองจะไปเก็บโต๊ะก่อนเนาะโอ้เก็บก่อน เรียบร้อยแล้วก็ เอามาเก็บโต๊ะแล้วนะ ว้า ไม่เข้า เรียบร้อยแล้วเอามาเบิ่งปลา ปลาครับ อร่อยไหม
มาใส่ตอนใส่ปากคำใหญ่ๆใช่ไหม
ไม่ถ่ายฝั่งนี้ก็ได้ ถามเฉยๆถ่ายได้ไหม
อืมอร่อยมาก
อร่อยไหม <laughs> ป้าอายกล้อง ใช่ไหมป้า
ไม่อายหรอก
ไม่อาย ย่านผู้บ่าวเห็นตอนเอาเข่าข้ามใหญ่ๆเข่าปากเปล่าวะ <laughs> นี่อุ้ยนานแล้วไม่ได้ถ่ายในร้านเนี่ย
แล้วตอนถามมีคนนั่งไปติดตามนะ
ไม่ไม่อยากไปให้มันติดหน้าเขาเยอะเพราะคนติดตามเหรอ
อืม
เยอะอยู่
รอ
หลายหมื่น
รอ
ครับผม แต่คนดูไม่ค่อยเยอะมันไม่มีคอนเทนต์
แล้วได้เงินได้ได้เงินไหมเนี่ย
สอนแค่ครั้งสองครั้งเอง
เออ
ทำไปใจมันรัก ตายเอ้ย เออ นี่ป่ากินเข่านะ เดี๋ยวจะไปถ่ายนาลานให้เบิ่งคนกะ ลูกค้ากับเบิดเลยเนาะ คอยไม่ลูกค้าอะไรเงียบแล้ว ดึกเลยเด้ สามทุ่มปลายเลย ได้ถ่ายนาลานในเบิ่งแล้วทุกคน คือเก่าอะไรบรรยากาศ บรรยากาศคือเก่าอะไรเนาะ ร้านนุ่งหวานฟังนะ นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำกิด นี่ทุกคนได้ปะ ที่ประมาณนี้แล้วเนาะ เสือใช่เสือเสือมึง ไป มา โอ้ลูกค้ามาเลย หน้าร้านก็สิประมาณนี้นะเดี๋ยวให้ถ่ายเบิ่งคือเก่าอะไรแต่ว่าโอ้มิโน่มันมีลายได้เดียวนี่ได้ มีน้องมิโน่มีลายได้เดียวนี่มาต้อง มีลายเลยว่าซ้ำเก่าวะ เมนูร้านมงทำแมนเป็นงาน มีลายอย่างอยู่แล้วทุกคนเลย ตอนนี้ ใกล้จะหาเวลาเก็บร้านแล้วนะครับกันเลยมาหมดแล้ว แต่แหม่มลุยไปลุย
เอาเส้นเล็กโพยำ
<laughs> สองใช่ไหมพี่ อ๋อพี่จดเลย อ่าทำไม เล็กโพยามนะแหม่ม พิเศษหนึ่ง อันนี้มองเตรียมของให้ลูกค้าเนาะ กลับบาน นี่ถ้าแหม่มอ่าถ้าแหม่มใช่แม่กล่อง ปิดพายเองไหน อ่ะของพี่ครับบอ ตั้งกล่องก่อน จับจับจับผมจับผมจับผม แบบ
กินนี่นะ
แกงทะเลหนึ่งครับ ก็เล็กโพยำหนึ่งพิเศษ
เล็กโพยามหนึ่งพิเศษ พริก แล้วก็อะไรนะพี่
แกงทะเล
พริกแกงทะเล แม่ใส่ถุงตัวนี้ ไปหน่อยแท้ มียังแน่นี่ฮะ อันเดียวนี้ ได้แล้วได้ ต้องใส่ยังแน่นี่ในเข่าเลย
เอาลวกลวกจิ้มรวมหนึ่งนะครับ
น้ำปลาอย่างเดียวตะเกียบ ทอด เอาทอดอย่างเดียวเนาะ นี่ จับมา พยายามพิเศษ